Audio Jungle. Audio Jungle.
ที่บ้านของ บี จี วันนั้นเนี่ยโอ้โห บี จี นั่นโดนท่าเรือบุกมาเอาชนะได้นะครับ แต่เกมเนี่ยครึ่งหลังนี่ บี จี พับเข้าใส่เลยนะครับแต่ว่าความเฉียบขาดในแผงเกมรุกวันนั้นไม่ดีเท่าที่ควรครับเอาละครับเกมกำลังจะเริ่มครับ บี จี เป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเกมก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวา ที่ดราก้อนโซลาพาร์คนับถอยหลังแล้วครับ และผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมครับ เอาละครับ บี จี เริ่มมาก็ให้กฤษดาบอมเข้าใส่เลยครับ จังหวะขึ้นมงเช็ดก่อนของอิกซาน บอลของธีรศิลป์ไล่ก่อนเอาแล้วแย่งได้ไหม ต้องจิ้มทิ้งออกไปก่อนครับธีรศิลป์ฟรีคิกครับ ระยะไม่ใกล้นะครับตรงนี้กำแพงขอแค่สองครับเฟดดี้แต่ลองยิงโอ้โห หนักจริงๆครับเนี่ยล่วงเลยผู้ตัดสินบอกขอดูอาการก่อนครับเข้าหน้าเลยครับเนี่ย
ใช่วรชิตป่ะครับ
เอ่อ ปฐมพลหรือเปล่า
อ้าวปฐมพลลงนี่นา
ใช่
มีการเปลี่ยน line up สี่แบบนี้
ครับขยับเติมขึ้นมาด้วยครับฟิลิเป้ฟิลิเป้เปิดเข้ากลางจับแล้วซัดลูกนี้โอ้โห โดนไม่ดีครับโอ้โหลอสทาเนลี่ครับบอลมันเบาก็เลยมาทันครับพี่สารเนี่ยทุกอย่างก็ควบคุมได้ดีแล้วครับเกมตรงกลาง อ่าครับวาริสเปิดมาตรงกลางโดนโมงเสร็จได้บอลสองเก็บได้กดไหมลองซัดเอาบทไปหน่อยแต่กลายเป็นดีเข้าขวาด้วยหลุดเดียวหลุดเดียวแล้วยิงโอ้โหเรียบร้อยเลยครับโอ้โหหนึ่งศูนย์วิสารฟันดี้ครับกดให้กับเจ้าที่อาร์กดให้กับบีจีขึ้นนำไปแล้ว
สุดท้ายครับ บี จี ก็ปรับตัวเองด้วยการเลิกเล่นริมเส้นครับเจาะมันตรงกลางเนี่ยครับโอ้โหแล้วก็พื้นที่นิดเดียวเท่านั้นครับ โอ้เหลี่ยมการเล่นบอลจังหวะแรกดีมากครับ นี่ก็เป็นจุดแข็งของอิกซานเลย และนิ่งพอครับในจังหวะโดนตัวต่อตัวใช้โอกาสได้เต็มโอ้โหโชว์ความยืดหยุ่น <laughs> เคยเรียนบัลเล่มาก่อนหรือเปล่าครับเนี่ยอิกซาน ดูบอลครอสเข้าไปเนี่ยคราวนี้ก็เปิดใช้ได้แล้วครับแต่โดนมงดักออกมาจังหวะสองเนี่ยครับยิงชัดๆแต่ว่า ไม่ดีครับ บอลเนี่ยไปพุ่งเข้าหาอิกซานนะครับโอ้แล้วแกก็จับบอลอยู่เลยครับจากจังหวะแรกพร้อมเล่นอยู่ตลอดเวลาทักษะดีมากครับแล้วก็จังหวะสองแต่งบอลหนีตัวประกบครับ หนีเฉลิมศักดิ์เข้าไปแล้วก็นิ่งมากครับมีเวลามากพอสมควรเพราะว่าสมพรยศเองก็ออกมาค่อนข้างช้าครับ เว้นระยะให้กับทางอิกซานเนี่ยเล็งมุมยิงได้ตามใจชอบครับก็เล่นแบบไม่ต้องฝืนธรรมชาติครับเลือกมุมกว้างกว่าทางซ้ายมือตัวเองเข้าไป
เฉลิมศักดิ์ครับหยอดข้ามมาเอาละครับสุพนันสุพนันเจอกับชนาทิพย์สุพนันจะหลอกชนาทิพย์พนัน เล่นสั้นๆมาก็โอ้โหให้มาสวยครับลูกนี้ฟิลิเป้ฟิลิเป้ไหลมาแล้วตวัดยิงลูกนี้โอ้โห บอลเป็นตกบนหลังคาตาข่าย ลูกนี้เอาละครับหลุดมาแล้วจังหวะมงให้ของอิกซานข้างในมีธีรศิลป์อิกซานเจียวหาก่อนอิกซานแตะหนีคนแรกแล้วอิกซานโดนชนผู้ตัดสินว่าไงลุกขึ้นมาแล้วก็โอ้โหจะคืนไม่ได้ คืนหลังกลับมาใหม่เจอบีบเร็วเหมือนกันครับ ย้อนกลับมาสมพรโดนสไลด์โอ้โหลูกนี้นี่ไม่ฟาวด้วยเฟรดดี้เฟรดดี้เอียงเข้าซ้ายแล้วกดลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โหสมพรยศได้แต่มองครับ สองศูนย์ ไปแล้ว
โอ้โห นี่เป็นจังหวะสู้กันแบบตาต่อตาฟันต่อฟันครับ คือไล่ pressing หนักกันด้วยกันทั้งคู่ครับ แล้วรอบนี้เป็นรอบที่ บี จี ไป pressing ในแดนของทางท่าเรือบ้างครับ ไล่จนกระทั่ง จังหวะของท่าเรือก็เพี้ยนไปครับ โดยเฉพาะการโดนไล่สุดตัวสุดท้ายที่สมพรยศ ออกบอลแบบไม่ถนัดเท่าไหร่ครับ แล้วก็มาออกบอลลูกนี้ไปติดถูกคนซะด้วยครับ ดันไปติดเฟรดดี้อัลวาเรส ตัวที่เล่นบอลระยะแบบนี้ได้อันตรายแต่ทุนเดิมอยู่แล้ว โอ้โหเกมเพิ่งจะเปิดหน้าแรกกันได้ไม่นานครับ แล้วก็เป็น บี จี คว้าโอกาสของตัวเองได้ครับ ดูจังหวะนี้เขาไล่บอลกันมาหลายจังหวะนะครับ ไล่จนไปถึงหน้าปากประตูในสมพรยศโดนบีบครับ ก็ออกบอลมาได้ไม่แรงพอครับ ไปติดครับพักอกไว้เลย แล้วก็ เดี๋ยวดูจังหวะของ เฟรดดี้อัลวาเรสชันแลบครับเควินดีรมรามพยายามที่จะ กระโดดบล็อกเนี่ยบอลมันเฉี่ยวปลายเท้าปุ่มสตั๊ดเขาหน่อยนึง แล้วก็เป็น โอ้เป็นคลิกที่ดีของเฟรดดี้เลยครับ โอ้บอลสายเข้าเสาไกลไปเลย
อาทิเป็นทางด้านของปกรณ์ปกรณ์ให้มาจังหวะได้โอกาสเปิดลูกนี้เอาสกัดไม่ดีเท่าไหร่แล้วมงย้อนกลับมาได้ยิงสุดท้ายล้ำหน้าหรือเปล่าธงมาไหมธงยังมาไม่มา
มา มาแล้ว
<laughs> ล้ำหน้าครับ
<laughs> ถ้าเห็น action แบบนี้แปลว่าธงมาครับ โอ้แต่ทุลักทุเลครับ บี จี โดนท่าเรือนวดใส่หนักๆนี้มีรวนให้เห็นชัดเจนนะครับ เริ่มมีช็อตสกัดแบบสเปซสปามากขึ้นนะครับ นี่ครับปลิ้นไปปลิ้นมาโอ้โหมีครับของ บี จี เหลือตัวห้อยท้าย
ไม่ล้ำนะครับเนี่ย
เออ
น่าจะเป็นวาริสครับตัวไกล เนี่ยครับเขามั่นใจว่าไม่ล้ำเนี่ยเขารีบโวยผู้ตัดสินเลยนะครับ เอาละครับ
ไม่ทันนะครับ โอ้โหเยอะ ร่วมสองเก้าได้ครับ ตัวที่อยู่ฝั่งไกลของ บี จี ครับซึ่งเป็นแนวรับผู้เล่นคนสุดท้ายที่ยืนต่ำสุดๆเลย
ต่อมาไม่มีใครโดนมงสัตว์ออกมาได้ก่อนยังเก็บได้เฉลิมศักดิ์ คืนกลับมาทีนึงโอ้ธีรศักดิ์อยู่ตรงนี้แล้วผู้สินโอ้โห หมดเวลาแล้วครับ บี จี ครับเอาชนะท่าเรือไปสองต่อหนึ่งผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศเป็นทีมแรกครับ
เป็นเกมที่สุดท้ายแล้วก็ลุ้นระทึกเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะสถานการณ์ในช่วงท้ายเกมครับทาง บี จี ครับวันนี้ครึ่งแรกได้ประตูนำก่อน หนึ่งศูนย์ จากอิกซานฟานดี้นาที สี่สิบเอ็ด ครึ่งหลังก็ขยับหนีเพิ่มเป็น สองศูนย์ ครับเฟรดดี้อัลวาเรสยิงเพิ่มนาที หกสิบสอง หลังจากนั้นครับท่าเรือค่อยๆแรงขึ้นมาครับตีไข่แตกได้จากฟรานบรูโตสครับนาทีที่ เจ็ดสิบสี่ แล้วก็เนี่ยครับช่วงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีสุดท้ายท่าเรือกดดัน บี จี ได้ดีพอสมควรแต่ว่าในที่สุด บี จี รักษาสกอร์ได้ครับแล้วก็กลายเป็น บี จี ปทุมครับที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จครับวันนี้เอาชนะการท่าเรือไปได้ สองประตูต่อหนึ่งช่วงนี้เราพักสักครู่นึงก่อน